ครับ new ตัวนี้ครับ คลิกขวา Set Picture ในที่นี้ผมใช้ตัวนี้ก่อน เจ้าตัวแรก นะครับ76 Open ได้แล้วนะครับ ได้ภาพมาแล้ว คลิกขวาอีกครั้งนึงครับ Add Point Object ตัวนี้สำคัญนะครับ ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะส่วนใหญ่จะพลาดตรงนี้แหละ นะครับ Add Point Object เสร็จเนี่ย โปรแกรมจะให้เราทำอะไรครับ Select Object นะครับ จากนั้นคลิกขวาเพื่อ Replace Select Object เสร็จครับ คลิกขวา โปรแกรมจะถาม Keep original object or not เก็บไว้หรือเปล่า ผมบอกเลยนะส่วนใหญ่ yes พอ yes ปุ๊บ มีปัญหาตามมา มีปัญหาอะไรบอกเลยว่า พอเวลาคุณไปคลิกตัวอื่นแทนที่มันจะเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ ตัวอื่น มันเปลี่ยนครับแต่ตัวเก่าก็ยังโชว์อยู่ด้วย กลายเป็นวัตถุซ้อนกัน ของเก่าก็ยังอยู่ของใหม่ก็ยังอยู่ซ้อนกันเพราะฉะนั้น จำไว้เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือ object ตรงนี้ เวลามันถามหา keep original ตอบ no อย่างเดียวเท่านั้น แต่ตอบ yes นะครับ ห้ามตอบ yes เด็ดขาด ถ้าตอบ yes เวลาคุณคลิกเปลี่ยน object มันโผล่มาด้วย ตอบ no มันจะหายไปแป๊บนึงครับ แล้วก็พลิกโผล่มา จากนั้นโอเคผมทำใหม่ โซฟาครับ new คลิกขวาที่รูปครับเหมือนเดิม set picture ใช้ด้วยตัวนี้ครับ ใช้รูปนี้ จากนั้น มันจะให้ add point object เห็นไหมครับ เราไม่เห็นแล้ว ถูกไหมครับเพราะเราเลือกตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้น วิธีง่ายๆของตัวโปรแกรมเนี่ย วิธีแรกก็คือ คุณ ดึงของเก่ามาก่อนนะครับ แล้วก็ replace ทับเข้าไป หรือไม่ก็โอเคครับไปอยู่ช่องใหม่นี่แหละ ยังไม่มี ต้อง insert ครับ insert ชิ้นงานเข้ามาวางตำแหน่งเดิมให้ได้ อันนี้ไม่ต้อง replace นะครับ insert เข้ามา อยู่ที่ว่าคุณจะถนัดใช้วิธีไหน โอเคครับเดี๋ยวขอไปใส่ด้าน top view แล้วกันจะได้ง่ายหน่อย ผมวางคร่าวๆนี่คือตำแหน่งที่วาง object ผม double click ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ กลับมาที่ last view อยู่ข้างล่างนิดนึงจะได้ง่ายๆโอเคนี้เรื่องของเรื่องคือชิ้นงานมันใหญ่มาก ชิ้นเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้มันใหญ่ ครับเดี๋ยวผมจะปรับสเกลมันนิดนึง มันใหญ่เกินไปนะครับ ไซส์ ปรับให้มันเปรี้ยวมาหน่อยครับ กดเข้าไปหน่อย โอเคประมาณนี้พอ ครับ ปิด มุมเดิม กลายเป็นตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็เลือกครับเหมือนเดิมครับ Add Point Object เลือกโซฟาตัวนี้คลิกขวา ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้ คลิกไหม No จำให้ได้นะครับหลายๆคนทำแล้วเนี่ยชอบตอบ yes เห็นอะไรก็ yes ไว้ก่อน นะครับ no นะครับมันจะคลิกไปแป๊บหนึ่งทีนี้เวลาทดสอบ double click ดูครับ มันจะกระพริบแล้วเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ให้ กระพริบแล้วเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณกระพริบเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เดิมยังอยู่ สรุปเลยครับคุณไปตอบ yes มาแล้ว มันจะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ซ้อนกันซ้อนกันเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นต้องตอบ no เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์คุณมีกี่ตัวหลักการการทำงานแค่นี้เอง ไม่ยากนะครับแต่รายละเอียดอาจจะเยอะนิดนึง จุกจิกนะสำคัญที่สุดเนี่ยที่มันยุ่งยากก็คือคุณต้องเตรียมมุมกล้อง เตรียมภาพ material ภาพ object ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะทำ วางแผนก่อน ว่าจะใช้อะไรบ้างเป็นรูปภาพ เป็นชิ้นงาน นะครับ material เป็นรูปภาพเป็น material นะครับจากนั้น นะครับ ก็คอนเซ็ปต์เดิมครับให้เราทำการ radiosity นะครับแล้วก็ make movie ได้เลยตอนนี้เดี๋ยวผม radiosity นิดนึงนะครับ ให้ดูจะได้ทำกัน ระหว่างนี้จะลองทำดูด้วยก็ได้นะครับผมเชื่อว่าผมอาจจะอธิบายเร็วหน่อย แต่ไม่เป็นไรบันทึกวิดีโอไว้แล้ว ต้องเตรียมมันต้องเตรียม ถ้าวิวได้นะไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่เซตมุมกล้อง แต่ข้อสังเกตของผมนะครับเทคนิคที่ง่ายที่สุดแล้วเราจะ render ทำตรงนี้เร็วที่สุดก็คือพยายาม set camera ที่มุมเดียวแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนทั้ง object และ material ทำได้สมมติว่าคุณต้องการเปลี่ยน material พื้นพยายามให้เห็นพื้นเยอะนิดนึง หรือว่า material ผนัง นะครับแล้วถ้ามันอยู่ในมุมเดียวกับที่มี object อยู่ด้วยสามารถเปลี่ยนพร้อมๆกันโดยใช้มุมกล้องเดียวกันได้คือยิ่งดี เพราะอะไรเดี๋ยวตอน render ผมจะทำให้ดูว่า มันเสียเวลามากขนาดไหน เพราะว่า render เนี่ยผมบอกนะครับ render ตรงนี้ไม่ใช่ render แค่ครั้งเดียวครับ render เป็น10ครั้ง เพราะว่ามันจะต้อง render ทุกภาพทุก material ที่มีการเปลี่ยน ทุกฟังก์ชันทุกเงื่อนไขที่เรากำหนด เพื่อสามารถคลิกเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ ภาพต้องแสดงให้ได้หมด
แต่เป็นฟังก์ชันก็ ออกแบบ ให้สำหรับพวกที่ทำ product จริงก็มี product ที่เสร็จแล้วเตรียมเอาไว้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องก็คือพูดง่ายๆว่าทำงานเสร็จแล้ว
ถ้า ต้องอยู่ในหัวแล้ว
ถูกต้องครับ
นั่งมาอย่างนี้แล้วมันไป
อยู่มานั่งทำไปคิดไป ไม่ได้ครับมันจะเสียเวลามันมาก และ
คือมัน
ไม่พร้อม จริงๆตัวนี้อันดับแรกนะครับจริงๆผมบอกได้เลยว่ามันเหมาะสำหรับโชว์ product โชว์ product บอกได้เลยครับตรงๆเลย product ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเป็นพวก material โชว์ได้หมดนะ material พื้นผิวบริษัทขาย material บริษัทขายเฟอร์นิเจอร์ ใช้ตัวนี้คุณมีประโยชน์มากบอกได้เลย คุณสามารถสร้างห้องจำลองห้องหนึ่ง โชว์ตู้โชว์ได้นะผมว่าตรงนี้เป็นชุดโซฟาที่คือโซฟา ที่จำหน่าย อันนี้คือตู้ ตู้เอกสาร มีแบบตู้ให้เลือกนะคลิกคลิกคลิกเปลี่ยน ลูกค้าเข้ามาเนี่ยแทนที่จะ ต้องเอาตู้ตัวจริงโชว์เอาตัวนี้ตั้งโชว์แทน แล้วเข้ามาคลิกเลือกได้ ลูกค้าส่วนใหญ่จะ happy กับการคลิก ขอให้มีส่วนร่วมหน่อยเขาจะ happy แล้วอย่างที่ผมบอกครับไอ้เจ้าตารางเมื่อสักครู่นี้ ใน Home Player ใน default ของโปรแกรม ตัวอย่างต้องมีมาให้ ไม่มีใครใส่โปรแกรมเอตารางตรงนั้นมาให้เลย แต่ผมอยากให้ทำเพื่ออะไรครับคุณอาจจะใส่รายละเอียดชื่อสินค้าชื่อรุ่น อาจจะบอกราคาเบื้องต้นก็ได้หรือว่าอาจจะใส่ส่วนลดด้วยก็แล้วแต่นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ผมไม่แนะนำให้ใส่ส่วนลด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาต่อ นะครับก็อาจจะใส่บอกชื่อรุ่นราคาเบื้องต้น ติดต่อ ตรงไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ นะครับโอเคผมเอาแค่นี้ก่อนละกันติดตาม ต่อ
สีโซฟานี่
ครับ
ที่เรานั้นเปลี่ยนที่
Material change material
ต้องทำ
จริงๆแล้วโซฟาก็จะเปลี่ยนก็ได้
ต้องทำอะไรดี
ใช่ครับต้องมาทำ change material อีกทีหนึ่งแต่ change material สำหรับอะไร
ต้องไปทำมาก
ต้องวางแผนครับต้องวางแผนครับผมบอกได้เลยเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยไปช่วยบริษัทหนึ่งที่พิษณุโลกตรงแกลง ทำห้องน้ำ ขนาดนี้นะ เขาขายกระเบื้อง ตอนแรกไม่วางแผนครับอุ้ยมีแค่4-5 ลายเองแค่4-5 แบบเองพอคือเขาขายอยู่แพทเทิร์นประมาณ4-5 แบบ แต่พอวางแผนคิดออกมาเสร็จ30 กว่าแบบครับ คือ4-5 แบบคือ pattern เฉยๆนะแต่เรื่องของรูปแบบการลายการวาง กลายเป็น30 กว่าแบบเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เขาเตรียมตัวเยอะมาก
ทำเป็นรอย
เป็นอาทิตย์เลยครับเป็นอาทิตย์เลยครับ นะครับ
แต่คุ้ม
คุ้มครับคุ้ม จากนั้นเขาก็
แต่ชัดเจน
อย่างนี้ครับ เขายอมเสีย PC ตัวหนึ่งข้อดีของ Homeplayer ตัวหนึ่งรู้แล้วไหมครับคือที่ว่าทุกคนน่าจะรู้ ไม่จำเป็นต้องใช้ dongle key ครับ คุณก๊อป Homeplayer ไปใส่เครื่องไหนก็ได้โชว์ได้หมด นะครับจากนั้นอย่าลืมนะครับ save เก็บไว้ด้วย นี่ save หายไป ช่วยไม่ได้นะครับ
มันเป็นไฟล์อะไรครับ
MRS ครับ MRS ปกติเหมือนที่เราใช้ทำงานเป็น save นะครับ
แต่ว่า
ใช่เพียงแต่ว่ามันจะดึงจากของเดิมมาไปเก็บไว้ในโปรเจกต์ นะครับทีนี้เราก็ อัตโนมัตินะครับ make movie เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมใช้2มุมกล้องแต่เวลา render จริงกี่ตัวครับ8ตัว ผมใช้มุมกล้องน้อยนะครับ และภาพที่เราปรับมีการปรับเปลี่ยนกี่ตัวครับ material 2แล้วก็ object 2เป็น4ถูกไหม4 2มุมกล้องเป็น8นะครับถ้าคุณใช้มุมกล้องเยอะ